พี่น้องพามาเบิ่งเป็ดเพิ่นว่าเพิ่นมีเป็ดว่าซั่นเพิ่นอยากขายเพิ่นว่าเลี้ยงมาโดนแล้วว่าซั่น บ่ไหวแล้วกินคู่มื้อ บ่คืองัวเนาะ หันงัวมันผัดกินหญ้ากินฟางแล้วว่าเป็ดมันไปกินอาหารผัดอาหารบาดนี่ โอ้เป็นเป็ดหยังบาดนี่เป็ดนั่น
บาหลีครับ
เขาฮ้องว่าเป็ดบาหลีบ่นี่
ครับ
นี่พี่น้อง เป็ดบาหลีคอกเฮาอยู่บ้านหยังบ้านเฮาฮึ
บ้านโคกนิยมโนนสวาทนี่ครับ
บ้านโคกนิยมโนนสวาท
ครับ
คุณพ่อหยังบ้านนี่ชื่อเฮา
คุณพ่อเตี้ยครับ
พ่อเตี้ย
ครับ
เป็ดเคิดเป็ดบาหลี
ครับ
จักตัวทั้งเบิดนี่
เหลือ 300 กว่าตัว
โอ้
300
เฮาซื้อลูกมันมาบ่หรือบ่พอเอา
ซื้อลูกมันมาตัวละ 38 บาท
โอ้แต่ลูกมันนั่นน่ะ
ครับ
มากินเบิดจักหมื่นจักแสนแล้วกินลงสีแล้วไป
ว้ายมันกินจนบ่มีอีหยังเลยทีเดียวดิ
เป็ดเนี่ยมันสิกินฮอดลงสีกินฮอดงัวพุ่นเด้
เบิดแล้วครับ
แต่เก่าเคยเลี้ยงว่าหมูเลี้ยงหมูคือกัน ให้กินหยังอันนั้นเกี่ยวเพิ่นนั่น
หัวอาหารกับข้าวเปียก
พุ่นน่ะ อาหารสั้นดีพุ่น โอ้ <laughs> อาหารแหลมทอง โอ้ 300 ตัว
เหลือ 340
โอ้แต่ว่าพอขายแล้ว
เป็ด 400ขายบาง 3-4 มื้อ
ขายตัวจักบาทแต่ก่อนนั่น
ขายเป็นกิโลเพิ่นมารับให้ โลละ 70 บาท
โอ้โลละ 70
เพิ่นมากวดให้
โอ้เพิ่นคือเอาเพิ่นคือบ่เอาเบิดซั่น
เพิ่นบ่เอาเบิดเพิ่นว่าข่อยไปสักคนเด้อเดียวนี่ว่าซั่น
โอ้ไปซะก่อนมันเบิดจังสิมาเอาใหม่
ตังข่อยซอยเจ้าข่อยบ่เอาข่อยออกซอยได้ซ้ำนี้เด้ว่า
โอ้ แต่ว่าเฮาสิขายโลละ 70 บาท
70 กว่าบาทก็ขายตัว
กว่าก็ขาย 70ก็ขายหันบ่ไหวอีหลีก็ได้ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า
รุ่นนี้ยังบ่ทันได้เต็มปานใด
โอ้รุ่นมันเต็มข้างในเพิ่นบ่
ครับรุ่นพร้อมขาย
มันกินเบิดมื้อละจักร้อยจักพันน่ะนี่
เบิดข้าวเปียกมื้อละ 2 ถุงกับหัวอาหารมื้อละครึ่งถุง
โอ้ยเนาะ
นี่พี่น้องให้นึงอันมื้อนั้นแล้วมาให้มันกินมันกิน 3 มื้อเบิดขอรอ
โอ้นี่บ่อาหารเพิ่น
ครับ
โอ้ยอาหารสั้นดี กินข้าวเปลือก กับหัวอาหาร
ครับ
มันได้กินน้ำใสซั่นนี่
ดูดอ่อนแปรปล่อยน้ำมา
โอ้มันมีห้าง
ครับ
นี่บ่ซุ่มอยากขายนั่น
ครับ เนี่ยซุ่ม
โอ้นี่มาเหมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าใกล้สิฮอดช่วงตรุษจีนละ เพิ่นว่ามาเลยว่าหั่นโลละ70 บาท 70ก็ขายเนาะ
ครับ
มันจำเป็นเด้มันสิกินเฮาไปเรื่อยได้เป็ดนี่
ครับ
อยู่บ้านโน่นนี่ก็ฮะ
บ้านโนนสวาทโคกนิยม
บ้านโนนสวาทโคกนิยมก่อนสิถึงอัน
ก่อนที่ถึงอัน
ก่อนสิถึง
โกบอนเฮา
โกบันเนาะนี่พี่น้อง โกบอนพรเจริญ หม่องเพิ่นนั่นหม่องทางโค้ง แล่นไกลโรงเรียนมามันสิพ้อทางโค้งแล้ว เลี้ยวเซิงโค้งเลี้ยวซ้ายเนาะ ลิงมาโลด เบอร์โทรเฮาเบอร์หยังบาดนี่ ศูนย์หยัง
092
092
464
464
9571
9571 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า
ไก่สิขาย
หือ
ไก่ไข่ก็สิ
ไก่ไข่คือขาย มันไข่อยู่
มัน
หรือมันเซาไข่แล้ว
บ่
บ่ หรือมันสุดไข่ล่ะ
ไก่หาก็ได้ปีนี่ล่ะ
ไก่ปีล่ะ
เออ
เอามาแต่ไสไก่นี่
ไก่ก็สั่งซื้อมาคือกัน
โอ้ ไก่มาเลี้ยงหลายแถวบ้าน
ซื้อมาเลี้ยงตัวละ 220 บาท
มันได้ทุนคืนละไปล่ะ
100 หนึ่ง บ่มีว่าได้ทุน
มีแต่เบิดหน้า
มีแต่เอามาให้มันกิน
โอ้ย ตายซื่อๆ บาด
ไข่ออกมาก็ไปซื้อมาให้มันกิน
ไข่ออกก็ซื้อมาให้มันกิน มันกินก็ไข่ออกก็ซื้อมาให้มันกิน
ครับ
ซ้ำมานั้นนี่
กินน้ำมันหั่นละ
โอ้
เศษมันละ
มันไข่มื้อละจักหน่วยนี่
เป็ด
ขายโตจักบาทไก่นี่นั่น
ไก่นี่ 100 หนึ่ง ไก่ 100 หนึ่งมันสิได้มื้อละสองแผงกว่า
โอ้ บ่ บัดขายโตมันสิขายโตจักบาทนี่
โอ้ย มันก็สิว่าขายโตละ 100 กว่าบาทนี่บ่
ตัวละ 100 บาทติ เอาพี่น้อง ไก่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เอา 10 โต 20 โตก็ขาย
อุ้ย ยกเทื่อเดียวโลด
บ่
พอกระเทือน
จักโตอยู่นี่ไก่นั่น
100 หนึ่งครับ
โอ้ ยกไปเทื่อโลด
ครับ
ถ้ามาหย่อนออกบ่ได้บ่
บ่
โอ้
มันสิว่ากระเทือนเลี้ยง
โอ้ เพิ่นว่าหากสิเอาคือยกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าบ่หย่อนเด้ แต่ว่าเป็ดนี่หย่อนได้แม่นบ่เป็ดนี่ โอ้ ไก่นี่ห้ามหย่อนเพิ่นว่า แต่ว่าเป็ดนี่ให้หย่อนเอาอยู่ เป็ดนี่ขายเทื่อละโต ชั่งกิโลขายโลด เลือกเอาตัวใดมันใหญ่ ตัวมันน้อยก็เอาไว้ซะก่อน เลี้ยงโดนละไปบาดนี่
มัน 3 เดือนกว่าแล้วเนี่ย
โอ้ เลี้ยง 3 เดือนในซ้ำนี่บ่
3 เดือนครึ่งแล้วครับ
โอ้ เฮ็ดจั่งใดคือเลี้ยง จักเลี้ยงเป็ดอันนี้ ความคิดนั่น
ไปเบิ่งโทรศัพท์
โอ้ เมียค้นโทรศัพท์เห็น เชียร์เห็น เชียร์พ้อ
เห็นโทรศัพท์ของเรา
โอ้ ว่ามันได้ละ ว่ามันคัก
สั่งมาเลี้ยง
สั่งเลยแม่นบ่ เฮาได้ศึกษาตลาดพร้อม
ครับ
โอ้
มาเลี้ยง 200
ที่แรกนั่น
ครับ ทั้ง 14 15 มื้อมาเอาอีก
โอ้
200
เอาอีก
ว่าแม่นบ่ล่ะว่ามันสิมีหยังให้มันกินบัด
เป็น 400 บาทนี่ โอ้ พี่น้องเด้อ มาซอยเพิ่นเด้อ เพิ่นว่าไปบ่ไหวแล้วว่าซั่น มันก็กินมันนี่ก็สิขาย ขายหมู่นี่ออกก็สิซื้อมาให้ซุมมันกิน
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ปัดกระเป๋า ปัด
ใช่ ปัดกระเป๋า
ปัดกระเป๋าแล้วเนาะ มันเบิดเนาะ เพราะว่าซื้อ
ครับ
ขายไปก็สิซื้อให้พวกนี้กิน พวกที่เหลือนี่ ก็ขายไปเรื่อย กินไปเรื่อย สุดท้ายก็คือเบิด
เบิด
มันบ่ได้ยกทีเดียวเนาะ
ครับ
โอ้ คันเหมามันเบิดนี่เด้ซั่น ตีได้บ่เป็นประเมินราคาเหมาเบิดเลย ทั่วไปเลยนี่
เหมาเบิดก็เป็นกิโลแล้วขึ้น
โอ้ เหมาเบิดก็บ่แม่นว่าเหมาเบิดแล้วก็สิขายพาดลงบ่ได้บ่
โอ้ย มันผ่าบ่ได้ดอก
โอ้ มันผ่านบ่ได้เนาะ
โลครับ
ต้องเป็นโลคือเก่า ครับ <laughs> เหมาเบิดก็เป็นโล เลือกเอาตัวอ้วนก็เป็นโลคือเก่า นี่พี่น้อง เพิ่นอยู่บ้านอันนี้ล่ะ บ้านหยังก็คือลืมนี่ล่ะ
โคกนิยมโนน
บ้านโคกนิยมโนนสวาท ก่อนสิเข้าอันพรเจริญพี่น้อง ฮอดเชิงหน้าโรงเรียนแล้วเล็งมาอีกจักหน่อย มาจากทางพังโคน มาจากทางอันคำตากล้าเนาะ
ครับ
ออกมาฮอดหน้าโรงเรียน ผ่านมาพ้อทางโค้งแล้วแม่นโลดพี่น้อง ก็ตกโค้งนั่นล่ะ คันออกจากอันพรเจริญพัดต้องไปยูเทิร์นหม่องเชิงโรงเรียนซะก่อน จะกลับคืนมาอวยไปทางพรเจริญคือเก่า ก็เข้าโค้งหม่องเก่าน่ะ ลงหม่องเก่าน่ะเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ไหวแล้วเด้ว่าซั่น เทิงเป็ดเทิงไก่ พุ้นน่ะ โรงสีก็มี ใครมีเจ้าของมีโรงสีเนาะ ฮะ
บ่มีโรงสีครับ
เอามันเอาแกบมาใส่ซั่น
แกบก็ไปซื้อเขา
ห้วย แกบก็ซื้อ
ครับ
โอ้ย ตายอยู่ดอกมัน แกบก็ซื้อเขาเจ้า นึกว่ามีโรงสีเหรอ
บ่มีโรงสี
ห้ำได้ใส่บ่ห้ำนี่
ห้ำบ่ได้ใส่ครับ
โอ้ ห้ำบ่ได้ใส่ ใส่ตั้งแต่อาหารอย่างดีพุ่นตัวนี้แม่ โอ้ สอบจักบาทละอาหารนี่
ได้ยินว่า 470
มันกินมื้อจักสอบบัดนี้
มื้อละครึ่งสอบ กับข้าวเปียกมื้อละสองสอบเป็ด
ข้าวเปียกมาแต่ไสบัดนี้
ข้าวเปียกก็ซื้อ
เอามีแต่แนวซื้อๆ ตัวเนาะ
ข้าวเก่า
โอ้ ซื้อข้าวเก่า ข้าวโลมื้อเท่าไหร่ข้าวเก่า
โลละ 9 บาท
พุ้นน่ะ สอบหนึ่งได้กินจักมื้อบัดนี้
โอ้ย สองสอบต่อมื้อเนาะ
โอ้ แต่เพิ่งสิเลี้ยงมาเพิ่งได้ขาย 100 เดียว
ครับ
ตายซื่อๆ บัดเฮ็ดได้บัดเนาะ มาซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นว่าช่วงผู้ใดสิเอาไปลาบขาย เอาไปตุ๋นเป็ดตุ๋นเนาะ
จัก 10 โต 20 โต
เออ มาหย่อน เพิ่นว่าหย่อนให้อยู่พี่น้อง แต่ว่าไก่น่ะบ่หย่อนเด้อ ไก่นั่น ไก่นี่ขายยกคอก คันสิมาเอาเทื่อละ 10 ตัว 20 ตัว มันเป็นพอกระเทินเลี้ยง แต่ว่าเป็ดนี่เอาได้อยู่พี่น้อง หรือสิเอาไปลาบ บ้านคนเนาะ เขาคือเล้าหนึ่งก็มาเอาโลดตัวสองตัว บ้านใกล้เคียงพี่น้อง แถวนี่ละ ผู้ใดเห็นคลิปก็เขามาซื้อเอาโลดพี่น้อง เพิ่นว่าโลละ 70 บาทก็ขาย เพราะว่ามันจำเป็นแล้ว นี่
เนื้อดี
เนาะ เนื้อลาบเนื้อหยังมันบ่ไปผู้ที่สิเฮ็ด
บ่หยาบ
เนื้อบ่หยาบ เนื้อพอดีแม่นบ่ ครับ ลาบกินจักตัวบ่ล่ะ
โอ้ย ลาบ
เอาเรื่อยอยู่แม่นบ่ ครับ <laughs> เอาพี่น้องฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยเพิ่นเด้อนี่ เพิ่นว่าบ่ไหวเด้ว่าซั่น มันกินเจ้าของได้เป็ด มันคือแนวอื่นเด้ เลี้ยงหลายโพดเนาะ มันบ่มีตลาดเนาะ เอาซอยกันพี่น้อง